สวัสดีเหล่าเกมเมอร์ผู้หลงรักเกม RPG ทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ Dragon Quest 7 Reimagined กันต่อนะครับ โดยข้อมูลในวันนี้จะอ้างอิงมาจาก Official Page ของทาง Square Enix เป็นหลัก และอาจจะมีการนำข้อมูลบางอย่างจากการวิเคราะห์ของเหล่าแฟนเกมเพิ่มเติมเข้ามาด้วยครับ เรามาเริ่มจากการเกริ่นนำเนื้อเรื่องกันก่อนเลยครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเล่น Dragon Quest 7 มาก่อน อาจจะยังไม่ทราบว่าเนื้อเรื่องในภาคนี้มีจุดเริ่มต้นการผจญภัยจากเกาะเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เกาะแห่งนี้มีชื่อว่าเอสตาร์ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเกาะแห่งนี้ ต่างก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุข โดยไม่ได้นึกสงสัยเลยสักนิดว่าทำไมโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ จึงมีเกาะนี้อยู่เพียงเกาะเดียว จนอยู่มาวันหนึ่ง ตัวเอกของภาคนี้และเพื่อนสนิทของเขา ได้ค้นพบชิ้นส่วนของแผ่นศิลาอันแปลกประหลาดเข้า และเมื่อพวกเขานำชิ้นส่วนเหล่านี้ไปประกอบลงในแท่นศิลาที่อยู่ในวิหารโบราณที่ตั้งอยู่กลางเกาะ โชคชะตาก็ได้พาพวกเขาเข้าสู่การผจญภัย ที่จะเป็นการปลดปล่อยแผ่นดินที่ถูกผนึกอยู่ให้เป็นอิสระ การผจญภัยที่เริ่มต้นจากความอยากรู้อยากเห็นของเหล่าเด็กๆนี้เอง ได้ทำให้พวกเขาได้รับรู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของความชั่วร้าย และความจริงของโลกใบนี้ที่ถูกเก็บงำเอาไว้ การแนะนำตัวละครสำหรับคนแรกก็คือตัวเอกของภาคนี้ เด็กชายผู้อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชาวประมงฟิชเบล ที่อยู่บนเกาะเอสตาร์ดเขาเป็นลูกชายของชาวประมง ด้วยความเป็นเด็กเขาจึงใช้ชีวิตเล่นสนุกไปวันๆ แต่ลึกๆแล้ว เขาได้แต่ตั้งคำถามอยู่ในใจว่า ที่สุดปลายท้องทะเลที่กว้างใหญ่นี้ มันมีอะไรอยู่กันแน่ คนต่อมา คีฟ้า คีฟ้าเป็นเจ้าชายของอาณาจักรแกลนเอสตาร์ดผู้ปกครองเกาะแห่งนี้ ทรงเป็นองค์ชายที่มีพระปรีชาสามารถ และเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น คีฟ้าและตัวเอกมักจะออกตะลุยกันไปทั่วเกาะเพื่อไขปริศนาต่างๆ ด้วยกัน และคนที่ 3 มาริเบล เธอเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าของเรือประมง แม้ท่าทางและคำพูด จะดูเป็นคนเอาแต่ใจ แต่ลึกๆแล้ว เธอเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวเป็นอย่างมาก และแม้จะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก เธอก็ได้ร่วมผจญภัยไปกับตัวเอกและคีฟ้าที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก คนที่ 4 กาโบ เด็กน้อยใสซื่อบริสุทธิ์ไร้เดียงสา ผู้มีหมาป่าเป็นเพื่อนคู่ใจ แม้จะมีด้านที่ดูเหมือนเป็นคนอ่อนต่อโลกไปบ้าง แต่เขาก็มีสัญชาตญาณอันเฉียบแหลมของสัตว์ป่าอยู่ในตัว คนที่ 5 ไอรา หญิงสาวแห่งชนเผ่ายูบาน ชนเผ่าผู้ศรัทธาในวิญญาณบริสุทธิ์แห่งผืนแผ่นดิน เธอออกเดินทางโดยมีเป้าหมายในการคืนชีพให้กับพระเจ้า นอกจากวิชาดาบที่เก่งกาจแล้ว เธอยังมีพรสวรรค์ในการเต้นรำอีกด้วย และคนสุดท้าย เมลวิน หนึ่งในผู้ที่ถูกเรียกว่าทหารของพระเจ้า ว่ากันว่าครั้งหนึ่งในอดีต เขาเคยร่วมรบกับพระเจ้าเพื่อปราบจอมมารลง เมลวินเป็นผู้เชี่ยวชาญวิชาดาบมากมายหลายแขนง และยังถูกขนานนามว่าวีรบุรุษที่ยังมีชีวิต ในหน้าถัดมาจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในภาค Reimagine นี้ครับ เริ่มจากในส่วนของ graphic design จะใช้เทคนิค Art Style ที่เรียกว่า Doll Look ในการสร้างแบบตัวละครขึ้นมา จากคลิปโปรโมทคุณโฮริอิได้บอกไว้ว่า ได้มีการนำโมเดลที่ถูกสร้างขึ้นมาจริง ๆนำมาสแกนเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการสร้างตัวละครในภาคนี้ นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นฉากเมืองหรือฉากแผนที่ต่างๆ ก็ได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดด้วย เรามาดูกันต่อดีกว่าครับ ว่าในรูปจะมีอะไรให้เห็นบ้าง ในรูปนี้จะเห็นบรรยากาศของเมืองใต้ปราสาทแกรนด์เอสตาร์หากเปรียบเทียบกับภาค 3DS จะเห็นว่ามีการปรับมุมกล้องจากมุมมองด้านข้าง เป็นมุมมองจากด้านบนลงมา ส่วนตำแหน่งต่างๆ ในเมืองน่าจะถูกรักษาไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง จุดเด่นที่เห็นชัดที่สุดคงเป็นน้ำพุตรงกลางเมือง จากที่มีทรงเป็นเหลี่ยมๆ ในภาคนี้ก็ถูกวาดขึ้นใหม่ ให้มีโค้งมนและล้อมรอบด้วยดอกไม้บานสะพรั่ง ส่วนทางด้านซ้ายจะเห็นโบสถ์ที่มีซิสเตอร์ยืนอยู่ข้างหน้า ถัดไปด้านหลังจะเป็นทางเดินไปสู่ปราสาท ซึ่งจะมีทหารยืนเฝ้ายามอยู่ ด้านขวามือจะเห็นป้ายร้านไอเทมกับร้านอาวุธ ส่วนหลังคาที่โผล่มานิดๆที่มุมขวาล่าง ก็น่าจะเป็นหลังคาโรงแรมกับร้านเหล้าครับ รูปต่อมาจะเป็นเหตุการณ์ที่เหล่าตัวเอกได้ทำการชุบชีวิตเจ้าทีรานอสขึ้นมา เพื่อใช้ข้ามแม่น้ำไนล่า ซึ่งรูปนี้จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากที่เราได้เห็นไปในคลิปทีเซอร์ครับ ต่อมาจะเป็นการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับตัวเกมให้เล่นได้ง่ายขึ้นครับ เช่น การเพิ่มคำใบ้ให้ผู้เล่นหาแผ่นศิลาได้ง่ายขึ้นกว่าภาคก่อนๆ ขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ เกี่ยวกับจำนวนแท่นศิลา มีหลายเสียงคาดเดากันว่าจะมีการลดจำนวนลง จากเดิมที่มีทั้งหมด 18 แท่น แต่ในภาคนี้จะลดเหลือเพียงแค่ 11 แท่นเท่านั้น ซึ่งจากภาพเราจะเห็นว่าด้านในกำแพง จะมีแท่นศิลาอีกสีละหนึ่งแท่นอยู่ด้วย ซึ่งถ้ารวมแท่นพวกนี้เข้าไปด้วย ทั้งหมดก็จะมี 15 แท่นครับ จาก teaser ที่ปล่อยออกมา ได้มีการให้ข้อมูลไว้ว่า scenario ของภาคนี้จะมีการเพิ่มตัวเลือกให้ผู้เล่น ได้มีอิสระในการเลือกดำเนินเนื้อเรื่องมากกว่าเดิม และยังมีการเพิ่มเนื้อเรื่องใหม่ๆ เข้ามาให้เหมาะกับตัวเลือกเหล่านั้นด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีทั้งการตัดเนื้อเรื่องบางส่วนออก หรือเพิ่มเติมบางส่วนเข้าไปแทน ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องรอให้มีการปล่อยข้อมูลที่มากกว่านี้ออกมาก่อน หรืออาจจะได้รู้กันทีเดียวในตอนที่เกมออกวางจำหน่ายเลยก็ได้ครับ ต่อมาเป็นการเดินทางในฉากแผนที่ครับ ซึ่งภาคนี้เราจะสามารถ dash หรือวิ่งในฉากแผนที่ได้ จากรูปนี้จะเห็นว่าที่มุมซ้ายบนจะมีการบอกสถานที่เอาไว้ และที่มุมซ้ายล่างก็จะมี minimap ครับ สถานที่ในรูปนี้ก็คือบริเวณหมู่บ้านเอนโกครับ เป็นเมืองในช่วงแรกของเกม ถ้าท่านที่เคยเล่นก็คงจำได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่บริเวณภูเขาไฟนั่นเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นในรูปนี้ก็คือ ในฉากแผนที่จะมี monster เดินป้วนเปี้ยนอยู่ด้วย ซึ่งก็จะเหมือนใน Dragon Quest 8 หรือ 11 ครับ monster 2 ตัวที่เราเห็นอยู่ก็คือ เจ้าจูมาจู ที่หน้าตาเหมือนตัวกินมด และเจ้าริรีแพทนักยิงธนู ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เห็นอยู่ลางๆ ก็น่าจะเป็นเจ้าเสือผู้เฝ้าป่าโมริโนะบังนินครับ และหากสังเกตดีๆ จะเห็นแสงเล็กๆ อยู่ตรงพุ่มไม้ข้างๆ กลุ่มตัวเอกด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็น item spot เหมือนในภาค HD 2D ครับ ต่อมาจะเป็นรูปที่แสดงให้เห็น interface ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน โดยในรูปนี้จะเป็นหน้าต่างแสดงให้เห็นตัวละครในปาร์ตี้ ส่วนทางด้านขวามือจะแสดงรายละเอียดต่างๆ ของตัวละครครับ จะมีชื่อ เลเวล ค่าประสบการณ์ในการเลเวลครั้งต่อไป ถัดลงมาก็จะเป็นค่าสถานะต่างๆ ส่วนด้านล่างสุดก็จะเป็นอาชีพของตัวละครครับ อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วว่า ในภาคนี้จะสามารถเลือกอาชีพได้พร้อมกัน 2 อาชีพ ซึ่งในภาพนี้ตัวเอกของเราเลือกอาชีพกะลาสีและหัวขโมยครับ ส่วนแถบเมนูด้านบน ไล่มาจากทางซ้ายมือสุด ที่เห็นเป็นไอคอนรูปหนังสือ ก็น่าจะเป็นพวกข้อมูล story ข้อมูล monster ข้อมูลไอเทมต่างๆ ถัดมาที่เป็นไอคอนไม้เท้า ก็น่าจะเป็นคำสั่งใช้เวทมนต์ เช่น การใช้เวทฮอยมี่ฟื้นฟู HP หรือใช้เวทลูล่าวาร์ปไปตามเมืองต่างๆ เป็นต้น ถัดมาทางด้านขวาที่เป็นรูปถุง อันนี้คงเป็นไอเทมไม่ผิดแน่ ส่วนอันสุดท้ายก็คงเป็นคำสั่ง setting ต่างๆ ครับ
ส่วนแถบที่อยู่ด้านล่างตัวละคร จะเป็นแถบแสดงอุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่ จะเห็นว่าเฉพาะอาวุธกับโล่เท่านั้นที่จะเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์ที่สวมใส่ ส่วน costume อื่นๆ น่าจะเปลี่ยนไปตามอาชีพที่เลือกเหมือนในภาค 3DS ครับ มาดูที่อุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่กันบ้างดีกว่าครับ เริ่มจากอาวุธที่เห็นอยู่คือดาบซาซานามิหรือดาบระโลกคลื่น จุดเด่นของดาบเล่มนี้ก็คือ ตัวใบมีดจะมีลักษณะเป็นหยักๆเหมือนเกลียวคลื่น หากกดใช้ในฉากต่อสู้ จะมีผลเหมือนใช้เวทมาโฮดันตาคือสามารถสะท้อนเวทกลับไปหาศัตรูได้ ต่อมาคือ Platinum Shield คุณสมบัติของโล่นี้ก็คือ เมื่อสวมใส่จะช่วยลดความเสียหายจากเวทมนต์ได้ อันอื่นๆก็จะเป็นหมวกเหล็ก ชุดโจรสลัด และเครื่องประดับครับ เดาว่าน่าจะเป็นไข่มุก และตุ้มหูสลามครับ
รายละเอียดต่อมาคือ ระบบต่อสู้ครับ ในภาคนี้จะมีระบบที่เราสามารถฟันและกำจัดศัตรูที่อ่อนแอกว่าได้เลย โดยไม่ต้องตัดเข้าฉากต่อสู้ ถ้าจำไม่ผิดในภาค 11 ก็มีนะครับแบบนี้ ส่วนในรูปนี้จะเป็นพื้นที่ในแถบทะเลทราย น่าจะเป็นช่วงท้ายของเกมแล้วครับ เพราะ monster ดูโหดมากๆ จุดที่น่าสงสัยในภาพนี้ก็คือสัญลักษณ์ที่อยู่มุมซ้ายบน ที่ดูเหมือนจะเป็น shortcut ของอะไรสักอย่าง อันนี้คงต้องรอข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปครับ รูปถัดมาจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับการโจมตีจุดอ่อนของ monster ครับ โดยถ้าเราโจมตีด้วยธาตุที่เป็นจุดอ่อน จะสามารถทำ damage ได้มากขึ้น ในรูปนี้น่าจะเป็นช่วงต้นเกมครับ อาจจะเป็นที่วูดพันหน้า เพราะมีเจ้ามะเขือม่วงนัสบิเนราอยู่ด้วย จุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือ การเรียนรู้เวทมนต์ของมาริเบลครับ เพราะในรูปจะเห็นว่าเพิ่งจะเลเวล 11 เท่านั้น แต่สามารถใช้เวทเฮียโดที่เป็นธาตุน้ำแข็งได้แล้ว
มาต่อกันที่รูปนี้ โดยจะพูดถึงระบบ Auto Battle รวมถึงฟังก์ชันในการปรับ Battle Speed ให้เร็วขึ้นครับ จุดสังเกตในรูปนี้จะมีอยู่ 2 จุดครับ โดยจุดแรกก็คือ ด้านบนของแถบที่แสดงสมาชิกในปาร์ตี้ที่อยู่ทางขวา จะมีชื่อสมาชิกคนอื่นอยู่ด้วย ตรงจุดนี้คาดเดาว่าในภาคนี้เราน่าจะสามารถเปลี่ยนตัวสมาชิกระหว่างการต่อสู้ได้ครับ อีกจุดหนึ่งก็คือชื่อเวทที่ไอราใช้ครับ มันคือเวทเมราไกอา แม้จะไม่ใช่เวทใหม่ในซีรีส์ แต่สำหรับภาค 7 ผมว่ายังไม่เคยมีเวทนี้มาก่อนนะครับ ถัดมาจะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับระบบอาชีพครับ สิ่งแรกก็คือการระเบิดพลังในฉากต่อสู้ หรือเรียกว่าการ burst ครับ หากเราอยู่ในสถานะ burst เราจะสามารถใช้ความสามารถพิเศษของอาชีพได้ ซึ่งหากใช้ในภาวะคับขัน ก็อาจจะพลิกสถานการณ์ได้เลย จากรูปจะเห็นว่าด้านบนของเมนูจะมีคำสั่ง Burst ปรากฏขึ้นมา และตัวละครก็จะมีออร่าสีฟ้าอ่อนๆแผ่ออกมาด้วย
ส่วนรูปถัดมาจะเป็นหน้าต่างแสดงอาชีพครับ ทางด้านซ้ายจะเห็นว่า 1 ตัวละครจะมี 2 อาชีพอย่างชัดเจน ถัดมาตรงกลางจะเป็นรายชื่ออาชีพครับ ส่วนที่เป็นเครื่องหมายคำถามด้านล่าง น่าจะเป็นอาชีพขั้นสูง ที่ต้องฝึกอาชีพพื้นฐานให้ master ก่อน ถึงจะปรากฏออกมา ถัดมาทางขวาจะเป็นรายละเอียดของแต่ละอาชีพครับ ที่แสดงอยู่ในภาพจะเป็นอาชีพหัวขโมย ความสามารถพิเศษของหัวขโมยก็คือ ฉลาดแต่เรื่องเลวๆ ด้วยความสามารถนี้เมื่ออยู่ในสถานะ Burst หากทำให้ศัตรูอยู่ในสถานะผิดปกติได้ เราจะสามารถเลือกคำสั่งต่อสู้ได้อีกครั้ง
ภาพถัดมาเราจะเห็นปู่เมลบินใช้ท่า Ultimate Sauce โดยมีร่างแยกถึง 3 ร่างยืนเรียงกัน นี่ก็น่าจะเป็นความสามารถพิเศษของอาชีพใดสักอาชีพหนึ่งครับ ทางมุมขวาล่างจะเห็นว่าด้านหน้าตัวละครของปู่ก็จะมีไอคอนคนแยกร่างอยู่ด้วย เห็นแบบนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงคามิลในภาค 11 เลยนะครับ ถัดมาจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ นั่นก็คือสนามประลองครับ เราจะได้ต่อสู้กับศัตรูสุดแกร่งมากมาย และหากเคลียร์ได้ก็จะมีรางวัลเป็นไอเทมเทพๆให้ด้วย จากรูปจะเห็นว่าสามารถเลือกระดับความยากได้ 3 ระดับ คือ Bronze Silver และ Gold ครับ ในรูปนี้จะเห็นรางวัลของ Bronze ครับเท่านั้นนะครับ โดยหากเคลียร์ได้ในครั้งแรก จะได้รางวัลเป็นเมล็ดเพิ่มพลังโจมตี และหากเคลียร์ได้ภายใน 20 turn จะได้หยาดน้ำแห่งพฤกษาโลก ภายใน 15 turn จะได้ Dragon Shield และภายใน 10 turn จะได้ดาบฮายาบุสะครับ นี่แค่ระดับง่ายสุด รางวัลยังดีขนาดนี้ อยากเห็นแล้วนะครับ ว่ารางวัลในระดับต่อๆไปจะเทพมากแค่ไหน ส่วนรูปสุดท้าย อันนี้เป็นรูปท่านผู้กล้าโรโกโคริ คู่ต่อสู้ของเราในสนามประลองครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบการสรุปข้อมูลเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ และหากมีการเปิดเผยข้อมูลอะไรออกมาอีก ผมจะมาสรุปให้อีกในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ